ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ได้ไปเดินดูในเซเว่นนะครับก็ไปเจอกับขนมของผมบิ๊กก้ารอบนี้คือออกมาใหม่ล่าสุดนะครับผมเพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของเป็นคาเมนไรเดอร์นะครับตอนนี้ก็ของน่าจะ เริ่มจะทยอยเก็บทยอยหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าทาง แต่เซเว่นเนี่ยผมไม่เจอละส่วนแมคโครเนี่ยที่เป็นห่อเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคาเมนไรเดอร์เนี่ยจะมีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยล็อตใหม่นะผมเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็ ราคาแต่ละซองครับ1ซองก็ราคาอยู่ที่ซองละ15บาทนะครับถ้าซื้อในเซเว่นนะครับ1ซอง15บาทเราจะได้ การ์ดนะผมทั้งหมด2ใบนะผมนี่แต่ถ้าเป็นแบบเวอร์ชั่น ที่เป็นแบบห่อ12ซองนะครับก็ จะได้ห่อละ5บาทนะครับแต่ว่าจะได้การ์ดทั้งหมดเนี่ย1ใบนะครับผมถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อเป็นแบบ ห่อ12ซอง ซองละ5บาทแบบนั้นจะคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวไว้ถ้าทางแมคโครนะผมจัดจำหน่ายเดี๋ยวผมจะจัดหนักจัดเต็มเอามาสัก 2-3 ห่อรีวิวให้ดูแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องรีวิวของทางเซเว่นไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าแมคโครยังไม่ได้ไปดูครับผมนี้ก็จัดมาทั้งหมดนี่ครับผม4ถุงนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะแต่ละถุงกันครับว่าจะเป็นยังไงรูปร่างขนมก็เนี่ยเป็น รูปดาวนะผมซองก็จะขนาดนี้นะครับหน้าตาด้านหน้าก็จะเขียนได้ว่าเป็นการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะผม แล้วก็มันบอกว่าของแถมประกอบด้วยการ์ดจำนวน2ชิ้นนะครับผมสำหรับ ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ขายเฉพาะในที่เซเว่นนะครับผมนี่2ใบเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกจาก ตัวของถุงขนมก่อนแล้วกันนะครับผม จะได้แบบ แกะทีเดียวนะครับ น่าจะมี SSR ต้องมาครับผม รอบก่อนหน้านี้ที่เป็นคาเมนไรเดอร์อันนั้นผมก็ยังสะสมไม่ครบนะครับได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับว่า มันบอกอะไรกันบ้างนะผมก็ไม่ใช่ด้านข้างด้านหลังนะครับผมก็บอกว่าอันนี้เป็นการ์ดสะสมนะครับมีทั้งหมด100แบบให้สะสมนะครับแล้วก็เป็น super rare card นะครับ3แบบนะครับส่วนแล้วก็เป็น rare card นะครับผม37แบบแล้วก็เป็น normal card 60แบบคือเอาง่ายคือ ตัว R นะครับผมตัว L นะครับมีทั้งหมด60ใบนะครับส่วน SR นะครับผมมีทั้งหมด37ใบส่วน SSR นะครับผมมีทั้งหมดอยู่3แบบนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านบนนี่ผมเนี่ยรูปร่าง SSR จะเป็นเหมือนสีทองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นนะว่าทั้งหมด4จะเรียกว่า4ห่อนะเรียกว่าการ์ดทั้งหมด8ใบนะผมเราจะได้ อะไรกันบ้างนะผมมาลุ้นกันเลยครับสำหรับใบแรกนะครับผม นี่ขอบเงินเงินแบบนี้ก็ อันนี้เป็น rare card นะครับผมนี่ด้านหลัง ตัวการ์ดนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะเหมือนกับล็อตก่อนหน้านี้ครับที่เป็นคาเมนไรเดอร์นะครับผมรูปร่างก็จะคล้ายๆกันนี่ด้านหลังก็จะเขียนว่า BIGGA นะครับ แล้วก็เป็น ตีตานะครับผม Demon Slayer นะครับผมแล้วก็นี่ครับด้านหลังด้านล่างสุดครับจะเขียนว่า not for sale คือไม่มีขายนะครับ คือมีแถมเฉพาะในขนมบิ๊กก้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ตัวของซองถัดไปกันครับ ทำไมได้เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมกำลังดูความแตกต่างอยู่นะผม จากการ์ด2ใบนี้รู้สึกว่าตัวเนี่ย น่าจะเป็น rare card หรือเปล่านะผม ส่วนอันเนี้ยน่าจะเป็น normal card ครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้ normal card มา1ใบ rare card มา1ใบนะครับผม อยากได้ SSR สัก1ใบก็ยังดีครับ อันนี้ก็เป็นขอบ นี่ก็เป็นแบบวิบวับทางด้านในนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น rare card หรือเปล่านะครับผม นี่ครับเป็นใบที่ อันนี้เป็นใบที่7นะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่32นะครับผมก็100นะครับผม100เหมือนจะเป็นใบสุดโหอันนี้คือเป็นแบบสุดท้ายเลยนะครับผม แบบที่100นะครับ แต่ว่าแอบเสียดายนะผม มันไม่แบบ น่าจะมีลูกเล่นมากกว่านี้ อาจจะแบบว่ามีเป่ายิงฉุบหรือมีแบบค่าพลังแบบ Attack Defense อะไรให้เล่นนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ตัวการ์ด อันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด normal นะครับผม นี่ เพราะว่าด้านในไม่ได้แบบมีแบบเลเซอร์ไม่ได้วิบวับนะครับ แกะต่อ นี่เราได้เป็น rare card อีกใบหนึ่งแล้วครับผม ก็น่าจะเป็นเซตเดียวกันนะครับผมนี่ครับ นี่เป็น 32 แล้วก็ 29 นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ rare card มาทั้งหมด 1 2 3 ทั้งหมด 3 ใบนะผม ส่วน normal card ได้มา 2 ใบครับ แกะต่อครับ นี่ก็ เป็น normal card นะครับผมเนี่ยเป็นใบที่ 87 นะครับ อันนี้ก็เป็นขอบเงินอีกแล้วครับผม นี่อันนี้ก็เป็นใบที่ 83 นะครับ เป็น normal card เหมือนกันนะครับ ใบสุดท้ายครับผมนี่ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับเซตนี้นะผมทั้งหมด 8 ใบ ใบสุดท้ายก็เป็นใบที่ 56 นะครับ ก็เป็น normal card นะครับผมก็นี่เลยก็ทั้งหมด 8 ใบนะผมสำหรับ วันนี้นะผมที่เราเปิดที่ผมเปิดได้นะครับก็นี่ครับเป็น normal card นะผมทั้งหมด 5 ใบครับแล้วก็ในส่วนของ rare card 3 ใบนะครับ normal card เท่าที่สังเกตนะครับ รูปแบบจะเป็นแนวนอนซะส่วนใหญ่ครับนี่ก็อาจจะเป็นแนวตั้งมาครับแต่น่าจะเป็นแนวนอนนะผมเนี่ยเพราะว่าตัวหนังสืออยู่ทางด้านล่างนะครับผม ก็ทั้งหมดจะเป็นแนวนอนส่วน rare card ที่ได้มาจะเป็นแนวตั้งนะครับผมนี่ถ้าเป็น rare card สังเกตนะครับจะมี เป็นชื่อบอกนะครับผมนี่ในสื่อนะครับแล้วก็นี่ครับ เทนเงินนะครับผม ก็ถ้าเป็นแบบ rare card เนี่ยจะมีชื่อบอกนะครับ ส่วนถ้าเป็น normal card แบบนี้ก็จะไม่มีชื่อบอกมาให้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับที่ ก็ได้เห็นกันได้ผมว่ารูปแบบการ์ดก็อย่างที่บอกไว้เป็นพลาสติกนะครับถามว่าน่าสะสมไหมก็ถือได้ว่าน่าสะสมเพราะว่าในเรื่องของวัสดุเนี่ยก็ถือได้ว่าสามารถที่จะเก็บได้ไว้ได้นานนะครับผมไม่เหมือนกับวัสดุที่เป็นกระดาษนะครับผมอันนี้ก็พลาสติกก็สามารถเก็บไว้ได้ นานกว่ากระดาษแน่นอนผมโดนน้ำไม่เป็นไรนะครับผมก็คลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมก็ ไม่รู้นะครับผมใครที่ได้เห็นคลิปนี้หรือไปซื้อมาแล้วก็หรือว่าใครเพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ไปตามหากันได้นะครับที่ 7-Eleven นะครับผมหรือว่าถ้าอยากได้เป็นห่อ 12 ซองแล้วราคาคุ้มกว่านะครับถ้าซื้อที่แมคโครจะคุ้มกว่านะเพราะว่า เราจะได้ทั้งหมด ไม่แน่ใจน่าจะ50 บาทนะผม50 บาทมันจะตก ถุงละประมาณ 5-6 บาทนี่แหละครับผมแล้วก็ได้การ์ดมา1ใบ ถ้าตีราคาต่อการ์ดต่อราคาเนี่ยครับ ซื้อเป็นห่อ12 ซอง 12 ถุงเนี่ยจะคุ้มกว่าซื้อแบบ ถุงอันเนี้ยจะเป็นถุง15 บาทของทางเซเว่นแล้วได้ทั้งหมด2ใบฉะนั้นถ้าซื้อเป็นห่อ12 ซองแนะนำให้ซื้อเป็นห่อ12 ซองจะคุ้มกว่านะผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะไปตามหาที่แมคโครนะครับผมว่า จะนำเข้ามาจัดจำหน่ายหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ายังเป็นในส่วนของคาเมนไรเดอร์อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของดาบพิฆาตอสูรครับเตรียมได้เลยผมจะจัดหนักนะผมจะซื้อมาทั้งหมด3ห่อก็น่าจะ12 ซองก็48ห่อมา ไม่ใช่48ครับ36ห่อเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะ เปิดได้ตัว SSR หรือเปล่านะครับการ์ดที่เป็นสีทองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปนะครับเจนครับ สวัสดีครับ
Program activated.